สวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก้าเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะมาวันนี้ทำงานแล้วนะคะ ปกติค่ะ ดูหน้าตาอาหารของเราวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ
Er det perfekt?
แอตแต
Ja.
โอ๊ย เปลี่ยน เลยแต่ Så. Vill du ha kvitto på den?
Ja, ja. เฮ้ย แล้วละมัน
โอ้เป็นได้ว่าจะลง ก่อน อันนี้อ้าวโห ว่าจะตรวจเช็คมันได้ไป ไม่ไหว เดี๋ยวไป
เอาถาดก่อน
บอลเขา สาม มองหน้าฉันได้ไหม คะ มองหน้าหาเรื่องก็
คือบ่ใส่ให้เจ้า
มันไม่หมวก Varsågod.
โอ้ย เอากิ่งเหรอได้บานเศร้าสนใจกับหยังต่างๆนานาแล้วได้บานสิคันสมแล้วได้บาน ทักทักให้ดอ ดูเด็กเสิร์ฟของเรานะคะ นางกินข้าวกับป๋าอยู่อยากหัวฟันป๋าร่วงค่ะ เออนางกินข้าวอยู่อยู่ดีๆ แล้วฟันแกร่วงแกก็เคี้ยวเศษอาหารดีมันไม่กลืนเข้าไปแอนมองเห็นก่อนเพิ่นก็เลยคายออกค่ะมื้อเจ้าค่ะเออ <laughs> ฟันร่วงก็เลยได้พากันมาใส่ฟันค่ะมื้อเจ้าค่ะเออก็เลยพาป๋ามาหาหมอใส่ฟัน แต่ว่าแอนบ่ได้เข้าไปข้างในกับป๋าป๋าเข้าไปคนเดียวนะคะ แอนไม่ชอบในสถานที่แบบว่าคนเยอะๆด้วยนู่นนี่นั่นก็เลยว่า เดี๋ยวฉันจะนั่งรอดูนู่นดูนี่รอเธอในรถก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเออก็เลย เข้าไปคนเดียวค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนอ่าใส่ฟันในป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แอนก็เลยว่าไม่งั้นอ่าได้ออกมาข้างนอกแล้ว เราก็ไปเปลี่ยนดอกไม้ให้พ่อกับแม่เลยดีไหม ก็เลยตกลงกันว่าหลังจากที่หาหมอฟันเสร็จแล้วก็สิไปอ่าเปลี่ยนดอกไม้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ปราสาทค่ะอ่าปู่ย่าของแอนก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะคะเนาะไปสวรรค์หมดแล้วค่ะ แต่ว่าฝรั่งนี่เพิ่นสิแบบว่า ทุกเทศกาลหรือทุกวันหรือหรือถ้าแบบว่า เขาเอิ้นอีหยังก็จะมาเปลี่ยนดอกไม้ให้พ่อกับแม่ประจำนะคะป้าก็เป็นอีกคนนึงหลายๆคนก็จะได้เห็นคลิปป้าสาที่แอนไปอ่าเปลี่ยนดอกไม้บ่อยๆแล้วนะคะเมื่อนี้ก็สิไปเปลี่ยนเป็นดอกไม้หน้าหนาวนะคะ ที่สู่ทนกับหิมะนะแม่เออ แล้วก็ใส่ไฟนิดนึง ไฟคนก็สิใส่เป็นแบบว่า ไฟเดี๋ยวแอนจะเอาให้ดูนะคะ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ <laughs> สภาพไฟ แล้วก็มันก็สิตั้งวันเดือนวันเวลาเปิดปิดไว้ข้างในตัวเวลาค่ำมั้งสิ เวลาบ่มีแสงไฟจั่งซี้เวลามืดจังสิ เทียนมันก็จะจุดเองยังสิแม่เพิ่นกะสิเสียแบบว่าเออถ้าจุดไฟหน้าหนาวเวลาพ่อแม่เพิ่นก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะก็สิได้เห็นหุงนู่นนี่นั่นจังสิค่ะเออเราก็เลยจะไปเปลี่ยนดอกไม้แล้วก็ไปเอาไฟไปตั้งไว้ให้ปู่ย่าจักหน้อยหนึ่งค่ะ หลังจากที่ป๊าเสร็จจากทำฟันไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศป่าช้าที่นี่นะคะ ว่าเป็นจังใดค่ะ เออก็ว่ากันไปตาม แต่เคยถ่ายไปแน่บังแล้วเด้ ถ่ายเป็นถ่าย แต่ไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะ แต่ว่าไปเที่ยนี้บ่รู้สิได้ถ่ายบ่เพราะว่าแอนเป็นคนขับรถนะครับบ่อยากให้ป๊าขับรถกันเลยก็เลยขับเองปกติป๊าจะเป็นคนขับแล้วเฮาก็สิได้ถ่ายคลิปถ่ายแกถ่ายอย่างนี้ รูปรูปรูปคงไม่เป็นรูป เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะอะไรนะคะอ่าบ้านให้คนอื่นถ่ายรูปให้บ้านให้แฟนถ่ายรูปให้ออกมาเนี่ยอู้ยอยากจะกราบงามๆเลย <laughs> ยิ่งเราไม่สวยอยู่แล้วหามุมให้เราไม่ได้เลยประมาณนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่าเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้บรรยากาศแถวสวีเดนนี่ เริ่มที่จะแบบว่า ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วเด้ บางหมองก็สิหนาวแล้วนะคะ ตรงที่ลูกของสาวดอนไปเรียนหนังสือน่ะอา อากาศติดลบแล้วค่ะเออติดลบไปเรียบร้อยแล้วก็หนาวหลายค่ะลูกสาวก็บอกว่าหนาวหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ ฝั่งเยตบอยที่แอนอยู่นะยังไม่ถึงกับว่าหนาวมากนะคะ ยังใส่เสื้อค่อนข้างที่สิแบบว่าบางอยู่แต่ว่าฤดูนี้นี่มันก็สิแบบว่าฝนมั่งใบไม้เปลี่ยนสีกำลังแต่สิหิมะตกแล้วเข้าหน้าหนาวอีกแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิ สิได้เก็บเห็ดเร็วแม่ กันแอนก็บ่นกับป๊านะป๊าบอกว่า มันยังไม่หมดเห็ดเลยนะ ถ้าเธออยากจะไปเก็บเธอก็ไปเก็บได้นะ แต่ว่ามันเก็บบ่ม่วนแล้วค่ะ มันแข็งแน่แล้ว มันหนาวแน่แล้ว มันเดินไม่สนุกแล้ว ในส่วนที่แบบว่าหนึ่งหนาวแล้วก็เป็นเพนล่าสัตว์น้ำจังซี่นะคะ ก็เลยไม่อยากที่จะไปแล้วนะคะเนาะก็ต้องรอปีหน้าค่ะ คลิปเก็บเห็ดแต่ยังมีอยู่ยังไม่ได้ปล่อยออกไปหมดนะคะ คลิปเก็บเห็ดยังพอมีมั่งอยู่ แต่บ่รู้ว่าสิสิปล่อยออกคือสิสิลบถิ่มเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูการเก็บเห็ดแล้ว แอนกับบ่อยากบ่อยากเอาคลิปเก่ามาปล่อยยังสิแม่ค่ะ อืม ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปไปดูกันต่อนะว่า ที่ป่าช้าแถวสวีเดนสิเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ